ในทางเทคนิคแล้วดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรา มันอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Barycenter มันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังยืนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงไหน Barycenter มักจะอยู่ใกล้วัตถุที่มีมวลมากกว่ามากที่สุด ดังนั้นเนื่องจากเราอยู่บนโลก ศูนย์กลางที่แท้จริงของระบบสุริยะจึงเป็นดวงอาทิตย์ แต่มันไม่ใช่ศูนย์กลางของระบบ ในส่วนของดาวพฤหัสบดี ที่จริงแล้ว Barycenter อยู่นอกพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดีมีขนาดใหญ่กว่าโลก 318 เท่า ความสมดุลจึงแตกต่างกัน ดาวเคราะห์ไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์จริงๆ แต่รอบจุดศูนย์กลางมวลร่วมของพวกมัน ลองนึกภาพว่าวางดินสอไว้ที่ปลายนิ้วของคุณ คุณต้องวางมันไว้ตรงกลาง เพื่อไม่ให้มันเอนไปด้านใดด้านหนึ่ง เนื่องจากดินสอมีมวลที่กระจายตัวเท่ากัน การสรุปว่าทุกอย่างสมดุลเช่นนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอวกาศจึงเป็นเรื่องง่าย แต่ลองวางค้อนที่ปลายนิ้วเท้าดูสิ โอกาสที่คุณจะเดินออกจากที่นี่พร้อมนิ้วเท้าหักก็มีสูงเลยล่ะ Barycenter ที่แท้จริงของมันอยู่ใกล้กับหัวค้อนมากกว่าจุดศูนย์กลางจริงที่คุณจับมัน Barycenter ของโลกและดวงอาทิตย์เปรียบเสมือนค้อนนั้น จุดศูนย์กลางมวลจะอยู่ที่ศูนย์กลางของวัตถุมากกว่าหรือน้อยกว่า ในความเป็นจริง ถ้าดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก ดาวเคราะห์สีฟ้าดวงเล็กๆของเราจะต้องมีขนาดใหญ่เท่ากับดวงอาทิตย์ หรือใหญ่กว่านั้น เราละเลยดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเราไม่ได้เลย ซึ่งหมายความว่าพวกมันทั้งหมดจะต้องหมุนรอบตัวเราเช่นกัน แต่ในสมัยโบราณ ปัญญาชนมักคิดว่าทุกสิ่งหมุนรอบโลก พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าแบบจำลองศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์ และสิ่งนี้ก็สมเหตุสมผลสำหรับพวกเขา เพราะดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่อยู่เหนือเราหมุนรอบตัวเรา ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แล้วเรารู้สึกว่าโลกมีความสำคัญมากในจักรวาล แต่ก็ได้เปลี่ยนความคิดนี้ในภายหลัง ในสมัยกรีกโบราณและยุคกลาง ปัญญาชนใช้แบบจำลองศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์เพื่อศึกษาอวกาศ จนกระทั่งศตวรรษที่ 16 แบบจำลองนั้นก็ได้เปลี่ยนไป ย้อนกลับไปในสมัยนั้น พวกเขานึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าทุกสิ่งโคจรรอบดวงอาทิตย์ และพวกเขาไม่มีความรู้ที่จะสนับสนุนความเชื่อนี้ โลกเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะไม่ได้ เพราะมันไม่ใหญ่พอสำหรับเรื่องนั้น สำหรับเงื่อนไขที่เหมาะสมกับขนาดมหึมา ชีวิตจะมีวิวัฒนาการแตกต่างไปจากเดิม เราอาจจะพึ่งพาออกซิเจนน้อยลง สัตว์บางชนิดเช่นวาฬและโลมาอยู่ได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องหายใจแม้แต่ครั้งเดียว พวกมันนอนใต้น้ำได้ เพราะงั้นมนุษย์ของโลกที่มีขนาดเท่าดวงอาทิตย์จะมีปอดใหญ่เป็นพิเศษ และไม่จำเป็นต้องสูดอากาศเข้าไปตลอดเวลา หมายความว่าพืชจะมีความหลากหลายน้อยลง คงมีแค่พุ่มไม้เพียงไม่กี่ชนิด มีต้นไม้หลายล้านล้านต้นทั่วโลก แต่ปัจจัยหลักในการผลิตออกซิเจนคือสาหร่ายในมหาสมุทร ด้วยพื้นที่กว้างใหญ่ของมหาสมุทรและท้องทะเล สาหร่ายที่อยู่ด้านบนเป็นตัวปล่อยอากาศที่เราใช้หายใจ ออกซิเจนจะไม่มีอยู่มากมายบนดาวเคราะห์แบบนี้ แต่กลไกการหายใจของเราอาจอาศัยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นแก๊สทั่วไปอีกชนิดหนึ่ง ที่พบในดาวเคราะห์ดวงอื่น ถ้าโลกร้อนน้ำก็จะหายาก เราจะพบมันในบางส่วนของโลกเท่านั้น เช่นบนยอดเขา พื้นดินจะไม่เกรียมเกินกว่าที่สิ่งต่างๆจะอยู่รอดได้อย่างเหมาะสม เราลืมฤดูกาลไปเลย ปัจจุบันดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่พอที่จะให้สิ่งที่เราต้องการได้ แต่เนื่องจากโลกจะมีขนาดใหญ่มาก และดวงอาทิตย์ก็เป็นแค่อีกหนึ่งวัตถุท้องฟ้าที่ปล่อยความร้อน เราจึงรู้สึกเหมือนอยู่ในไมโครเวฟอยู่เสมอ กลางวันและกลางคืนจะแตกต่างกันและฝนจะไม่ตกบ่อยนัก เนื่องจากความร้อนปริมาณมากถูกผลิตขึ้นในแกนโลก จึงมีแนวโน้มที่แผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดจะเกิดขึ้นตลอดเวลา พื้นผิวนั้นแทบจะเป็นแมกมาแดงฉานแผดเผา มันจะเป็นดาวเคราะห์สีแดงที่แท้จริง แต่ถ้าเรามีภูมิประเทศแบบเดียวกันเหมือนบนโลก การอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งใกล้ภูเขาก็อาจช่วยคุณได้ ภูเขาจะยังคงฝังอยู่ในแกนโลก แต่ก็ดีกว่าอยู่บนพื้น ยอดเขาบางแห่งอาจสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง 100 เท่า หุบเขาลึกอาจลึกมากจนร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาเป็นแค่หลุมเล็กๆเลยล่ะ สัตว์ก็จะมีพฤติกรรมและหน้าตาที่แตกต่างออกไป สัตว์เลือดเย็นจะต้องดูดซับแสงแดดให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้ไหม้ สัตว์จะต้องพึ่งพาการอพยพเพื่อหาน้ำในดินแดนที่ห่างไกล นกจะบินได้หลายร้อยกิโลเมตรสำหรับฤดูการอพยพ เพราะงั้นเราอาจเห็นนกที่ดูโฉบเฉี่ยวบินเร็วจี๋อยู่บนท้องฟ้า แต่เนื่องจากแรงโน้มถ่วงจะรุนแรงมากบนโลกขนาดมหึมา สัตว์บินได้จึงต้องมีกระดูกและแกนกลางที่บางกว่าเพื่อบิน ผู้รอดชีวิตที่แท้จริงจะเป็นจุลินทรีย์ พวกมันอาศัยอยู่ในอุณหภูมิและความกดดันที่รุนแรง และอยู่ได้โดยปราศจากออกซิเจนในระยะเวลาหนึ่ง ค่ำคืนจะมืดมิด เพราะไม่มีดวงจันทร์คอยสะท้อนแสงอาทิตย์ ดวงจันทร์น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของดวงอาทิตย์ มันจึงจะเป็นลูกบอลที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าตลอดไป ความเร็วในการหมุนของโลกนั้นจะเร็วที่สุดที่เส้นศูนย์สูตร เพราะงั้นถ้าดาวเคราะห์ทั้งหมดและดวงอาทิตย์หมุนรอบเรา การหมุนของเราก็จะไม่มีความสำคัญมากนัก รูปแบบสภาพอากาศใหม่จะไม่ดีสำหรับพืชผล มนุษย์จะมีวิวัฒนาการที่แตกต่างจากที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ เราอาจจะเตี้ยและแข็งแรงกว่านี้ เพราะแรงโน้มถ่วงนั้นแรงมาก และเนื่องจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น เราอาจอาศัยอยู่ในถ้ำทั่วโลก ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคงจะอพยพไปยังภูเขา เราน่าจะมีเส้นทางวิวัฒนาการเหมือนกันกับตอนนี้ แต่ลักษณะทางกายภาพอื่นๆอาจแตกต่างกัน เม็ดสีของเราน่าจะดูแตกต่างออกไปเพื่อต่อสู้กับความร้อน จิ้งจอกทะเลทรายมีหูขนาดใหญ่สำหรับฟังเสียงนักล่า และเพื่อระบายความร้อนในทะเลทรายร้อนแผดเผา เป็นไปได้ว่าเราจะมีหูที่ใหญ่กว่าที่เรามีในตอนนี้ด้วยเหตุผลอย่างหลัง เราจะแข็งแรงกว่าที่เป็นอยู่มาก และกระดูกของเราก็จะหนาและหักยาก แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญ ในการพัฒนาความหนาแน่นของกระดูก และมวลกล้ามเนื้อของเรา ซึ่งหมายความว่าเราไม่น่าจะต้องการเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์ สิ่งนี้จะทำให้ยุคสำริดและอารยธรรมสมัยใหม่มาช้าขึ้นกว่าเดิม เพราะมีพืชพันธุ์ไม่มาก การยืนตัวตรงนั้นไม่จำเป็นมากนัก ในการมองหาสัตว์กินเนื้ออยู่รอบตัวเรา เราจะไม่เป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดเช่นกัน แต่เราจะแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับฝูงหมาป่าหน้าตาประหลาดได้ และถ้าโลกมีขนาดใหญ่มาก ก็เป็นไปได้ที่มนุษย์หลายสายพันธุ์จะเดินเตร่อยู่บนแผ่นดินในพื้นที่ห่างไกล มนุษย์บางสายพันธุ์จะเติบโตและพัฒนามาเป็นมนุษย์ที่ชาญฉลาดในปัจจุบัน แต่บางสายพันธุ์ก็จะยังคงเหมือนเดิม และสิ่งมีชีวิตบางชนิดจากอดีตก็จะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ฉลามน่าจะมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ พวกมันจะไม่ต้องเปลี่ยนรูปร่างหรือปรับตัวเพราะพละกำลังของพวกมัน สัตว์อื่นๆจะยังคงเหมือนเดิมเพราะการแยกตัวโดดเดี่ยว เกาะกาลาปากอสเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เพราะพวกมันอยู่อย่างโดดเดี่ยวมานาน ถ้าไม่มีผู้ล่าที่เหมาะสมคอยซุ่มรอพวกมันอยู่ตลอดเวลา พวกมันก็จะไม่กลัวมนุษย์ โลกขนาดมหึมาใหม่จะมีพื้นที่ใหญ่เท่ากับเอเชีย ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ที่แยกตัวออกจากกัน ซึ่งอาจยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างกับตอนที่พวกมันปรากฏตัวครั้งแรก สายพันธุ์มนุษย์ในภูมิภาคเหล่านั้นก็จะยังคงเหมือนเดิม เนื่องจากพวกเขาไม่ได้เคลื่อนไหวหรือทดลองอะไรเลย อาหารของพวกเขาจะยังคงเหมือนเดิม และพวกเขาก็จะชินกับสภาพอากาศที่พวกเขาอยู่ เทคโนโลยีก็จะเฟื่องฟูในส่วนต่างๆของโลกด้วยเช่นกัน ในเมื่อบางพื้นที่ที่แยกจากกันโดยสิ้นเชิง พวกเขาจึงเข้าถึงแกดเจิตและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆไม่ได้ มันก็คงเหมือนอยู่บนดาวที่มียุคสมัยต่างๆกันในปัจจุบัน พื้นที่อื่นจะก้าวหน้ามากจนอาจบินออกไปนอกโลกเพื่อค้นหาความจริงและคำตอบได้ แรงดึงดูดของเรานั้นดีเพียงพอสำหรับเราที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและพัฒนาชีวิต แต่ถ้าเราเพิ่มขนาดของโลกเราให้เท่ากับดาวพฤหัสบดี แรงโน้มถ่วงก็จะบดขยี้เรา และถ้ามีขนาดเท่าดวงอาทิตย์ โลกจะไม่เป็นดาวเคราะห์ แต่จะกลายเป็นดาวแคระน้ำตาล และจะลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมันกลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงใหม่ ณ ตอนนี้โลกมีขนาดเล็กมากในจักรวาลของเราจนแทบจะเป็นเม็ดทรายในทะเลทราย ในระดับจักรวาลเราแทบไม่มีความสำคัญต่อจักรวาลนี้เลย